ตอนที่ 7 นะครับ คราวนี้เราจะมาดูตัวอย่างการทดสอบสมมติฐานของค่าเฉลี่ยประชากร 1 กลุ่ม ก็คือเรื่องแรกในบทที่ 8 ของเรา มันมี 3 กรณี กรณีที่ทราบความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร โจทย์ต้องให้คำว่าเบี่ยงเบนหรือคำว่าแปรปรวนมาก่อนหน้าคำว่าสุ่ม กรณีที่ 2 ให้มาหลังคำว่าสุ่ม เราจะมองว่ามันเป็นค่าเบี่ยงเบน ค่าความแปรปรวนของตัวอย่าง และ n มากกว่าเท่ากับ 30 ส่วนมาหลังคำว่าสุ่ม n น้อยกว่า 30 จะเป็นกรณีที่ 3 ตอนนี้เราจะดูเฉพาะกรณีที่ 1 ก่อน ตัวอย่างที่ 13 ในหนังสือหน้า 183 โจทย์บอกว่าร้านเบเกอรี่เชื่อว่าช็อกโกแลตที่ซื้อมาจากร้านค้าได้มาตรฐานในการนำไปผสมกับขนมเนี่ยจะมีน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากับ 8.5 กรัมต่อแท่ง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.72 กรัมต่อแท่ง จึงทำการสุ่มตัวอย่างช็อกโกแลตจำนวน 16 แท่ง ใน 16 แท่งที่เขาสุ่มพบว่ามันเฉลี่ยหนักเฉลี่ย 8.96 กรัมต่อแท่ง ให้ทดสอบสมมติฐานที่ระดับความเชื่อมั่น 94% 94% ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องค่าเฉลี่ย 1 กลุ่มแน่นอน เราต้องหาคำว่าสุ่มให้เจอ เมื่อเจอคำว่าสุ่มปั๊บให้หาคำว่าเบี่ยงเบนหรือแปรปรวนตัวใดตัวหนึ่ง ในที่นี้พบคำว่าเบี่ยงเบนอยู่ก่อนหน้าคำว่าสุ่ม เราบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังทำกรณีที่ 1 แน่นอน แปลว่าค่าเบี่ยงเบนที่โจทย์ให้เป็นค่าเบี่ยงเบนของประชากร พอเป็นค่าเบี่ยงเบนของประชากร เวลาเราแกะสัญลักษณ์ค่าเบี่ยงเบน เราต้องใช้สัญลักษณ์เป็นตัวซิกมาเท่ากับ 0.72 ช็อกโกแลตที่เขาสุ่ม 16 แท่ง แกะได้ค่า n เท่ากับ 16 น้ำหนักเฉลี่ย 8.96 กรัมต่อแท่ง แกะได้ค่า x bar 8.96 เรามาดูสมมติฐานข้อนี้ทำที่ระดับความเชื่อมั่น 94% ที่ความเชื่อมั่น 94% เนี่ย เราจะแกะเป็นอัลฟาได้ 0.06 จากความรู้บทที่แล้ว เรามาดูข้อความที่เขาต้องการพิสูจน์ ข้อความที่เขาต้องการพิสูจน์คือน้ำหนักเฉลี่ยจะเท่ากับ 8.5 กรัมต่อแท่งจริงไหม เขาให้ทดสอบสมมติฐานนี้ก็คือความเชื่อของร้านเบเกอรี่ว่าถ้าน้ำหนักมันได้มาตรฐาน น้ำหนักต้องเท่ากับ 8.5 หนูจำไว้ว่าเรื่องที่เราทำเป็นเรื่องทดสอบสมมติฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรทัดหรือข้อความที่จะมาตั้งเป็นสมมติฐาน มันต้องเป็นค่าเฉลี่ย ถ้าหนูไปเสลอบอกว่าเฮ้ยทำไมตั้งทดสอบสมมติฐานที่ 0.72 หรือเปล่าค่าเบี่ยงเบนส่วนตั้งสมมติฐานที่ตัวอย่างช็อกโกแลต 16 แท่งหรือเปล่า มันไม่ใช่อยู่แล้ว เรื่องมันเป็นเรื่องค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาบรรทัดค่าเฉลี่ยมาตั้ง ที่เราแกะได้จากข้อความนั้นคือมิวเท่ากับ 8.5 มิวเท่ากับ 8.5 ขั้นที่ 1 เราตั้งสมมติฐานหลักสมมติฐานรอง ข้อความที่เราแกะได้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ เราก็ตั้งใน H0 มิวเท่ากับ 8.5 H1 เราก็ตั้งตัวตรงข้ามของมัน ก็คือมิวไม่เท่ากับ 8.5 พอตั้งเสร็จอยากให้บอกกับตัวเองนิดนึงว่าสมมุติฐานนี้เป็นสมมติฐานประเภทไหน 2 ทางหรือทางเดียว เราจะพบว่านี่คือสมมติฐาน 2 ทาง สมมุติฐาน 2 ทางมันมีผลต่ออะไร มันมีผลต่อค่าวิกฤตที่เราต้องใช้พวกอัลฟาส่วน2อัลฟาส่วน2ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนกำหนดสถิติทดสอบ Z หรือขั้นตอนการเลือกสูตร เลือกสูตรหนูก็ไปดูแผ่นสูตร ใน 3 สูตรนั้นเนี่ย ใน 3 สูตรนั้นเนี่ย ในเมื่อนี่คือกรณีที่ 1 เราก็ต้องเลือกสูตรที่ 1 หนูก็เขียนสูตรที่ 1 เอาไว้ z เท่ากับ x bar ลบมิวหารด้วยซิกมาส่วน square root n ขั้นที่ 3 เราจะไปเปิดค่าวิกฤต เนื่องจากข้อนี้โจทย์สั่งอัลฟาที่ 0.06 แล้วเราบอกเองว่าข้อนี้เป็น 2 ทาง หนูต้องเอาอัลฟามาหาร 2 เป็น 0.03 แล้วค่อยไปเปิดค่า z อัลฟาส่วน 2 เพราะว่าขั้นที่ 2 เราใช้ z ค่าวิกฤตเราก็เลยต้องใช้ z ตาม เอา 0.03 ไปเปิด ประเด็นนี้เราขออนุญาต ไปทบทวนดูนะ ใครที่ยังเปิดไม่เป็น 0.03 ไปเปิด หนูจะเจอมันแถวแถวลบ 1.88 ค่าวิกฤตที่เราตอบคือค่า z อัลฟาส่วน 2 ก็จะเท่ากับ 1.88 จากนั้นให้เราวาดเส้นโค้งปกติ เส้นโค้งปกติ เนื่องจากข้อนี้เป็นการทดสอบ 2 ทาง พื้นที่แรงเงาจึงมี 2 ฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา พื้นที่แรงเงานั้นเราเรียกว่าพื้นที่เขตปฏิเสธ H0 ในขณะที่พื้นที่ขาวๆเราเรียกว่าเขตยอมรับ H0 เขตยอมรับ H0 จุดแบ่งเขตยอมรับ จุดแบ่งเขตปฏิเสธจะอยู่ที่ค่าวิกฤตที่เราเปิด จุดแบ่งเขตฝั่งซ้ายจะติดลบเสมอคือลบ 1.88 จุดแบ่งเขตฝั่งขวาจะเป็นบวกเสมอคือ 1.88 โอเค ขั้นที่ 4 จะเป็นขั้นที่เราจะเขียนข้อความตามแพทเทิร์น ก็คือ กฎการตัดสินใจเราจะปฏิเสธ H0 เมื่อ z น้อยกว่าลบ 1.88 หรือ z มากกว่า 1.88 เมื่อ z น้อยกว่าลบ 1.8 ลบ 1.88 หรือ z มากกว่า 1.88 อันเนี้ยเราเขียนตามภาพ ภาพมันมีเขตปฏิเสธ 2 ด้านไง คือสีดำฝั่งซ้ายเป็นบริเวณที่ z น้อยกว่าลบ 1.88 สีดำฝั่งขวาคือบริเวณที่ z มากกว่า 1.88 ค่าสถิติทดสอบเป็นการแทนสูตร เป็นการแทนสูตร ตำแหน่งนี้แทนด้วยค่า x bar ในขณะที่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แทนค่าจากสมมุติฐาน แทนค่าจากสมมุติฐาน สมมุติฐานข้อนี้เนี่ยเราตั้งทดสอบที่ 8.5 ถูกไหม เมื่อกี้เราตั้งที่มิวเท่ากับ 8.5 มิวไม่เท่ากับ 8.5 เพราะฉะนั้นเวลาเรามาแทนตำแหน่งนี้ในสูตรคือตำแหน่งของมิวเนี่ย เราต้องเอาค่า 8.5 มาแทน ตรงนี้คือค่าซิกมาตรงนี้คือค่า square root n เครื่องคิดเลขที่จะกดแบบม้วนเดียวได้คือเครื่องเลขวิทยาศาสตร์ ซึ่งใครที่ใช้ 991ES หรือรุ่นที่มี input ที่สามารถเรียกเศษส่วนเรียก root สวยงามได้ มันก็จะเหมาะกับการกดข้อนี้ กดทีเดียวเลยทั้งก้อนออกมาได้ 2.56 แล้วหนูดูว่า 2.56 ตกอยู่ในพื้นที่ตรงไหน 2.56 ตกอยู่ในพื้นที่แรงเงาฝั่งนี้ หนูนึกภาพโค้งปกติ z ตรงนี้คือ 1.88 ยิ่งไปทางขวาค่ายิ่งเพิ่มขึ้น 2.56 มันมากกว่า 1.88 เราก็จะปฏิเสธ H0 เพราะฉะนั้นเวลาปฏิเสธ H0 เราก็เขียนสรุปว่าเนี่ยนะปฏิเสธ H0 ปฏิเสธ H0 แปลว่าเราไปเอาสมมติฐาน H1 เราไปเอาสมมติฐาน H1 เวลาเราจะสรุปอะไรก็ตาม เราสรุปตามสมมติฐาน H1 ใน H1 เขียนว่ามิวไม่เท่ากับ 8.5 มิวข้อนี้คือน้ำหนักช็อกโกแลต หนูก็พิมพ์หนูก็ล้อข้อความไปเลยว่าน้ำหนักเฉลี่ยของช็อกโกแลตไม่เท่ากับ 8.5 กรัมต่อแท่ง เวลาตอบครูขออนุญาต 3 ท่อน ท่อนที่บอกว่าปฏิเสธหรือยอมรับให้ศูนย์ ท่อนที่พูดนัยยะของข้อความไม่เท่ากับ แต่เวลาตอบเราต้องเขียนเป็นข้อความนี้นะภาษาไทย และบอกว่าที่อัลฟาเท่ากับเท่าไหร่ 0.06 เหตุผลที่ต้องตอบแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าโจทย์ข้อนี้หนูทำที่อัลฟาที่เปลี่ยนไป มันอาจจะได้ผลอีกแบบหนึ่ง เช่นอาจจะยอมรับให้ศูนย์ก็ได้ การที่เราสรุปว่าปฏิเสธให้ศูนย์ความหมายแบบนี้ภายใต้อัลฟาเท่านี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นโดยมาตรฐานโลกเนี่ย เวลาเราสรุปเราจะต้องใส่ข้อความนี้ลงไปให้คนอ่านเขารู้ด้วยว่าที่คุณสรุปอย่างเงี้ยคุณทำที่อัลฟาเท่าไหร่ ถ้าหนูเข้าใจเรื่องนี้เขาบอกว่าทักช็อกโกแลตถ้าได้มาตรฐานจะต้องเท่ากับ 8.5 แต่การที่เราทำออกมาไม่เท่ากับ 8.5 ก็แปลว่ามันไม่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นในข้อสอบอาจจะวาง ถ้าเป็นข้อสอบ choice เขาอาจจะวางคำตอบนี้ใน choice ก็ได้ การที่เราปฏิเสธให้ศูนย์แปลว่าอะไร ได้มาตรฐานไหม ถ้าเรายอมรับให้ศูนย์แปลว่าอะไร ได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน เขาอาจจะสื่อนัยยะแบบนี้ หนูก็ต้องซ้อมการเตรียมตัวไป2ชั้น เตรียมตัวไป2ชั้น